วัดใหญ่ชัยมงคลตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านใหม่ชัยมงคล อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย มีพื้นที่ 19 ไร่ 80 ตารางวา ได้รับการอนุมัติจากมหาเถรสมาคม กระทรวงศึกษาธิการให้ยกวัดร้างเป็นวัดที่มีพระสงฆ์ประกาศเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2529 ประวัติความเป็นมา หนังสือเที่ยวเมืองพระร่วง โดยนักวิชาการกรมศิลปากรได้จัดเขียนประวัติความเป็นมาของวัดใหญ่ชัยมงคล ตำบลบ้านใหม่ชัยมงคล อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย ความตอนหนึ่งว่าเมืองบางขลังเป็นเมืองที่ร่วมสมัยกับศรีสัชนาลัยและสุโขทัย โดยอยู่ตรงกลางระหว่างเมืองแฝดทั้งสอง ปรากฏในจารึกวัดศรีชุมว่าเมืองบางขลัง พ่อขุนผาเมืองร่วมกับพ่อขุนบางกลางหาวนำไพร่พลจากเมืองบางยางกับเมืองราช พ่อขุนบางกลางหาวยึดเมืองศรีสัชนาลัยได้ และพ่อขุนผาเมืองยึดเมืองบางขลัง จากนั้นพ่อขุนบางกลางหาวได้ใช้เมืองบางขลังเป็นฐานกำลังสู้รบกับขอมโขนสบาดลำโพง ตีเมืองสุโขทัยคืนแต่ไม่สำเร็จจึงขอร้องให้พ่อขุนผาเมืองยกทัพไปตีสุโขทัยและขับไล่ขอมโขนสบาดลำโพงจนสำเร็จตั้งพ่อขุนบางกลางหาวเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตครองเมืองสุโขทัยเจดีย์องค์นี้เป็นเจดีย์ประธานของวัดมหาธาตุแห่งเมืองบางขลัง ในยุคที่พ่อขุนศรีอินทราทิตและพ่อขุนผาเมืองมาประชุมพลเพื่อเข้าตีขอมโขนสบาดลำโพงนั่นเอง รวมถึงจากตำนานการสร้างพระธาตุดอยสุเทพเล่าว่าพระมหาสุมณเถระเจ้าแห่งสุโขทัยเกิดนิมิตฝันอันประหลาดว่าพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าซึ่งพระเจ้าอโศกราชได้อัญเชิญมาบรรจุไว้ณพระเจดีย์เมืองปางจานั้นสันนิษฐานว่าเมืองปางจาคือเมืองจาลังหรือเมืองบางฉลังหรือเมืองบางขลัง เพราะคนเหนือจะออกเสียงชอช้างเป็นจอจาน บัดนี้เจดีย์นั้นหักพังเสียแล้วที่ข้างเจดีย์มีกอดอกเข็มกอหนึ่งมีลักษณะเป็นรูปม้านั่งเป็นที่สถิตของพระบรมธาตุขอให้ท่านไปขุดเอาพระบรมธาตุองค์นี้มาเสียพระสุมณเถระเจ้าจึงให้ไปขุดพระบรมธาตุที่ข้างกอเข็มนั้นต่อมาในสมัยพระเจ้ากือนาแห่งราชวงศ์มังรายที่ 6 ขึ้นครองนครเชียงใหม่ปีพุทธศักราช 1910 พระยาลิไทยจึงได้ส่งพระสุมณเถระเจ้าอัญเชิญพระธาตุมาประดิษฐานที่เวียงเชียงใหม่พร้อมทั้งมาประกาศศาสนาลัทธิลังกาวงศ์ที่จังหวัดเชียงใหม่โดยมีพระธาตุองค์หนึ่งบรรจุที่วัดพระธาตุดอยสุเทพอีกองค์หนึ่งบรรจุที่วัดบุปผารามหรือวัดสวนดอกในปีพุทธศักราช 2450 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะทรงพระอิสริยยศเป็นพระบรมโอรสาธิราชเสด็จมาอำเภอสวรรคโลกตามถนนพระร่วงทรงบันทึกเรื่องราวที่ทรงพบเห็นไว้มากมาย สมัยนั้นวัดใหญ่ชัยมงคลนี้ชาวบ้านเรียกว่าวัดใหญ่หรือวัดบางขลัง แสดงให้ทราบว่าเมื่อ 8 ทศวรรษหรือ 80 ปีก่อนหน้านี้ ชาวบ้านยังเรียกวัดประจำเมืองว่าเมืองบางขัง ในปีพุทธศักราช 2540 ได้มีสมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนาได้เสด็จมาเที่ยวชมโบราณสถานวัดใหญ่ชัยมงคลโดยส่วนพระองค์ ปีพุทธศักราช 2549 สมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระอิสริยยศในขณะนั้นได้เสด็จมาเที่ยวชมโบราณสถานวัดใหญ่ชัยมงคล เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2557 นายประพันธ์ ภูลเลิศ กำนันตำบลบ้านใหม่ชัยมงคล พร้อมทั้งชาวบ้านได้นิมนต์พระธนพัฒน์กัลยาณวชิโร ให้มาจำพรรษาณวัดใหญ่ชัยมงคล เพื่อดูแลบริหารปกครองภายในวัดใหญ่ชัยมงคล และมีการเริ่มชักชวนชาวบ้านให้เข้ามาพัฒนาก่อสร้างเสนาสนะภายในวัด อาทิเช่น ศาลาการประเรียน โรงครัวขนาดใหญ่ ศาลาหอฉัน ศาลาต้อนรับ กุฏิสงฆ์และกุฏิรับรองพระเถระ ซึ่งในปัจจุบันได้ทำการก่อสร้างอุโบสถขึ้นมาหลังหนึ่ง โดยมีผู้มีจิตศรัทธาอุปถัมภ์และชาวบ้านกมลราชหมู่ที่ 1 ตำบลบ้านใหม่ชัยมงคล อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย ช่วยกันร่วมบริจาคเพื่อทำการก่อสร้างอุโบสถ และปัจจุบันอุโบสถหลังดังกล่าวได้สร้างเสร็จเรียบร้อยเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2562 ด้านการศึกษา วัดใหญ่ชัยมงคล โดยพระอธิการธนพัฒน์กัลยาณวชิโร ได้จัดให้มีการมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนทุกเทอมการศึกษา และได้จัดซื้อรถโดยสารเพื่อรับส่งนักเรียนไปเรียนที่โรงเรียนชัยมงคลพิทยา ฟรี โดยมีค่าใช้จ่ายเป็นค่าน้ำมันรถอาทิตย์ละ 1,000 บาท และได้จัดมอบข้าวสารให้แก่โรงเรียนเกือบทุกโรงเรียนในเขตตำบลบ้านใหม่ชัยมงคลและเขตตำบลบางขลัง ด้านการส่งเสริมการปฏิบัติธรรม วัดใหญ่ชัยมงคลได้จัดให้มีการปฏิบัติธรรมทุกวันอาทิตย์ โดยมีผู้ปฏิบัติธรรมมาจากอำเภอต่างๆในจังหวัดสุโขทัยประมาณอาทิตย์ละ 100 คน ด้านการเผยแผ่ วัดใหญ่ชัยมงคลได้มีการจัดรายการชุมชนคนชอบธรรม ออกอากาศสถานีวิทยุต่างๆ 21 สถานี ทั้งในจังหวัดสุโขทัยและต่างจังหวัด โดยมีพระจารุกิจ ธิระปัญโญ เลขานุการเจ้าคณะตำบลบ้านใหม่ชัยมงคล เป็นผู้ดำเนินรายการ วัดใหญ่ชัยมงคลได้จัดโรงทานเคลื่อนที่ออกไปร่วมงานบุญตามวัด หน่วยงานราชการ และตามงานต่างๆ ตามที่ได้มีผู้ร้องขอมา วัดใหญ่ชัยมงคล โดยคณะสงฆ์วัดใหญ่ชัยมงคล นำโดยพระอธิการธนพัฒน์ กัลยาณวชิโร เมื่อท่านมาขอให้ท่านได้เป็นใหญ่ ท่านกลับไปขอให้ได้ชัยมงคล